สบายดีน้องโตโน่
สบายดีป้าลุง
โธ่ สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย สุหม่องสุบ่อน เขาสิเอาจั่งใดดีแล้วรถคันนี้ นี่ก็มารับยายหลาน น้องโตโน่ สองโตโน่พี่น้องเอ้ย มาคู่เลยมื้อนี้ โตโน่น้อย โตโน่ใหญ่ เป็นเสี่ยวกันบ่โตโน่ โอ้ ชื่อคือกันอีกเนาะ โอ้ เสี่ยวกัน ชื่อคือกัน เข้าโรงเรียนพร้อมกันอีก พี่น้องเอ้ย
เดียวกัน
โอ้ เฮียนนำกัน พาเพิ่นมาดำนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เอามาส่งเพิ่นไว้ แล้วก็สิได้กลับเฮานะพี่น้องเอ้ย แล้วก็แก่จักรมาให้เขยหล่านำแน่ จักรเขยหล่าน็อกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มันเป็นจั่งใด โอ้ยเนาะ มื้อแลงพุ้นแหละเฮาจั่งสิมารับ เฒ่าแม่ก็ใส่สโลมอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่มพลังอยู่เพิ่นก็ได้ สิเมือเบิ่งเฒ่าแม่ก่อน แม่น เฒ่าแล้ว จ๊ะเอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะ อ้าว น้องดำน้อยก็มาแล้วพุ้น เสื้อก็ลืม เออ เอาไปไว้ตู้พุ้นฮะ ติ๊บข้าว โธ่ จักได้หยังแม่ใหญ่กับลุงพุงพัวมาเลยพี่น้องพุ้น ใส่แกงหน่อไม้ <laughs> โห โห เซใส่เซครัวแล้วพุ้นนะก็ได้ เอาไว้หั่นละ มาใส่บ่รถไว้ลูก พอลืม
เสื้อได้จะใส่
เสื้อก็ใส่บ่รถไว้คือกัน เอาไว้ใช้อันเครื่องเนี่ยซะ ฮะ มันเป็นอะไรซะ ติดบ่ได้ น้ำมันเครื่องบ่ได้แห้งบ่ เบิ่งแหน่เด้อ น้ำมันเครื่องเด้อ อันตรายได้ ยามมันแห้ง ใส่เสื้อแขนยาวโตโน่ สบายดีโตโน่น้อย
สบายดี
ถือหยังอะนะ ถือขนม ซื้อขนมบ่ ไปเข้าไปเลือกเอาโลดนี่ <laughs> บ่จื่อเอาไว้ ครับ บ่จื่อแหละ พาเพิ่นมามื้อนี้ได้มาเพิ่มผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ย ได้น้องโตโน่มาเพิ่ม โตโน่ตัวนี้สิใหญ่กว่าโตโน่ผู้นี้ เบิ่งเอาสิหาหอยไว้ครับ ยันหมาจองได้เลย เนี่ย หอยไว้นี่ ได้มาเพิ่มเป็นสามคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โดย เอาเมือ คันเราสิเมือ ถามเราดู เราสิเมือบ่ ใส่ส่งใส่เสื้อแขนยาวก่อนพี่น้องเอ้ย น้องโตโน่ก็ได้ พร้อมบ่โตโน่
พร้อม
ปาดโธ่ พร้อมว่าซั่น เบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของ วานข่อยดำกับโตโน่น้อยได้นี่อยู่นี่ จนอยากแล้วนี่ พอดีแล้ว ซุมป้าลงมาดำซอย นี่พี่น้องเอ้ย ไป มาโตโน่ เตรียมพร้อมแล้วบ่ ฮะ พร้อมหรือยัง ยังบ่พร้อมอยู่ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวนี้ สบายดี โธ่
เอื้อยกับน้องเขาแล้วก็ให้หนึ่งเลยว่าซั่น
มื้อนี้ไหน คือเก่งแท้นี่นะ ปาดโธ่ สองไอ้น้องแล้วให้หนึ่งแล้วว่าซั่น
กำลังว่าสิจ้าง
ยายห่อขึ้นมาจากหลุมก็บ่ขึ้นมาจ้า
กำลังว่าสิจ้างหมากแตงเขาหมากหนึ่งอยู่
สองคนกับสองหมาก
อ้าว ได้แตงโมหมากนะฮะนะ
สองหมากเลยยาย
สองติ เออ มัน
ไปโตโน่เฮาก็ได้
โอ้ย จะมาทันดอกมาซุกก็ได้
โอ้ย มันสุกอีน้องบ่ได้กินดอก
เนาะ เอาเพียง
โอ้ย กูสิมาจอด
สาวเอื้อยว่าดำแล้วแล้วว่าซั่น เช้านี้ครับ สาวน้องเพิ่น พี่น้องเบิ่ง
อ่ะ ใช่ ใช่เลย
ยาวยาวยาวน้องโตโน่ มื้อนี้
กล้าบ่นี่
เด็กงามบ่กาด
งาม
งามเนาะ มันดูเขียวอุดโออยู่นะ เคยล่าใส่ปุ๋ยให้ละกระแป้งน้อยเพิ่นว่า แต่ว่ามันงาม เพราะว่ามันขี้งัวขี้ควายหลายเด้ โอ้ ดูดำดิน ดำอุ้มทุ่มนั่น ดำ ข่อยลืมเอาเงินให้เจ้าวัดนี่ บ่แล้ว ข่อยไปสิเอาให้หยัง ได้เท่าไหร่นะ 400 โอ้ มาปันข่อย 100 ข่อยสิเอาไป 5,000 คืนเจ้า <laughs> บ่ได้ บ่ได้ สิมาให้ข่อย 5,000 กีบ บ่เอาข่อย ข่อยสิเอา 100 แม่น <laughs> โธ่ พี่น้องเอ้ย ไหลทุนๆ ทุนๆ เลยเนี่ย ยืนเฮียงกันด้วยครับ ยืนเฮียงกันด้วยไอ้โตโน่พอนี่โอ้ลุดลื่นกันหลายเติบเนาะ ว่าแม่นรุ่นอ้ายรุ่นน้องเจ้าตัวเท่าไดจักปีแล้วโตโน่ใหญ่เนี่ย12โตโน่น้อยได้ลูก โอ้ยก็สิแม่นเลยต่างกันปีหนึงพอตั้งแต่ว่าเขาโรงเรียนพร้อมกันซื่อๆพี่น้องเอ้ย โอ้เอ้าอยู่บ่อยู่ก็ลงขี้ตมแล้วบัดนี้ โอ้ยลูกน้องเขานี่พี่น้องเอ้ย ใครอยู่ดอกเรามีหมู่มื้อนี่ไอ้โตโน่สองโตโน่นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยบ่เหงาดอก วานนี่น้องโตโน่น้อยว่า เฮ้ยเอาเจ้าเอาโตโน่ใหญ่มาในเด้อว่าซั่นมื้ออื่นนี่ มาดำหน้าน้ำกันกับข่อยนี่แล้ววะ ได้วะฮะ คาดอยู่บ่ฮะบ่คาดก็อย่า หรือสิคาดบ่
ไปคาดมันคาดไหน
คาดก็คาดคันว่าสิคาดก็คาดโลดเอาน้ำ
คาดจักหอบเนาะ
แม่นอาจจะหอบจากใดเนี่ยเพราะว่าให้มันไปขี้ตมมันอันแตก ล้างก่อนน้ำคันมันขี้ตมก็ได้ล้างก่อนเนี่ยไอ้ตัวโน่ นี่นากาเนี่ย
ลูกไปลากเลย
เออล้างน้ำหมองอันน้ำใดมาเนี่ย เออ นั่นแหละ เอาไว้ดีแล้วว่าน้องดำเงินนะ 5,000 กีบคอยเอาให้เจ้านะ โอ้คนหลายเด้อมื้อนี้พูน้องมี่ก็มาแล้วพูกับพ่อกับแม่พู เออ
บ่เมื่อยดอกเนาะ
บ่เมื่อยดอกมื้อนี้หลายคน เว้ากันม่วนโฮเจ๋งๆแล้วแหละเนี่ย
โอ้ยบ่เมื่อยดอก
โอ้ยเสี่ยวกันปันก้ากันพี่น้องเอ้ย โอ้น้องดำสิคาดให้แล้วว่าซั่น ก็ไปดำข้างไม่ใหญ่ไปแล้วลูก มาส่งเพิ่นแล้วก็สิกลับพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้เนาะ เพราะว่าปะถ้าแม่ไว้กับแม่มินนี่อยู่ตูบ ยังสิงัวสิควายอีกพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้ออกแต่ลัก สิเมื่อ อันน่ะเฒ่าแม่ซะก่อน ใส่สโลมให้เพิ่น มื้อเช้าเนี่ยเพิ่นเป็นเมื่อยพี่น้องเอ้ย กินข้าวบ่อยากแซ่บเพิ่นว่าก็เลย เติมพลัง ให้หมอเพิ่นกวดเบิ่งแล้วพี่น้องเนาะกวดเบิ่ง เบาหวานก็บ่ได้ขึ้น แต่เก่านะครับเพิ่นเมื่อยนะเบาหวานเพิ่นจะขึ้นได้ไหมไง ถ้าแม่นะ
เพิ่นมีเบาหวานนำบ่
แม่นเพิ่นเคยเป็นได โดย แบบให้หมอเพิ่นแทงเลือดเบิ่งเพิ่นก็ว่า
ธรรมดา
ธรรมดา ปกติอยู่ แต่ว่า เพิ่นเมื่อยเพิ่นมื้อน่ะนะเพิ่นไปหาหน่อไม้นะไปฮอดวังทะลีพู
โอ้ย
บักไกลๆนึง
ขี่รถเมื่อยขี่รถหั้นแล้ว
แล้วก็ เพิ่นลงอันนี้ปะแม่ใหญ่อันลงนาห้วยนี่นะวังทาลีทั้งดอนฮอเด้
เรียกว่าไปบ้านท่าน
บ่แม่นไปบ้านคัทลี วังอันนี้ นาห้วยนี่แล้วลงไปหาหน่อไม้ ขึ้นมาเลยอยากเมื่อยๆเพิ่นว่า โอ้ยว่ะ เอาน้องโตโน่ยาวพี่น้องเอ้ยโตโน่สองโตโน่ โตโน่น้อยและโตโน่ใหญ่ มีสองโตโน่มื้อนี้ โตโน่น้อยนะอุ้มมัดก้ายังบ่เป็นพี่น้องเอ้ย แต่เราก็สู้คือกัน ดำหน้าเนี่ยบ่เป็นสองรองไผคือกันเราก็ได้ว่านี่ก็ใส่เบิดมื้อผู้ใหญ่พาเฮ็ด สำใดเราก็เฮ็ดได้คือกัน โตโน่ใหญ่นี่บ่ว่าแล้วเพิ่นนี่ผ่านสนามมาหลายแล้วเพิ่นนี่นะ คันไปกับน้องดำหนึ่งห้วยสิพากันไปจีบผู้สาวพุ่นแหล้ว <laughs> แม่นว่า เดี๋ยวสิพาให้น้องดำพาไปเนี่ย พาไปเล่นสาว น้องดำบ่เว้าแล้วน้องดำนะ สาวบันไดเพิ่นก็ฮู้เบิดแหละน้อยๆนี่ <laughs> เจอว่ากระดาษพี่น้องเอ้ย น้องดำนี่14 15แล้วเพิ่นน่ะ คนน้อยอยู่ซื่อ
คนน้อยเนาะ
คนน้อยมีไงเอ้ย เนื้อน้อย
มื้อนี้นะสิจะซ่าน้ำน้ำแล้วนี่เนาะ
โดยไม่ไง
เพราะว่าสูบน้ำมันสิซ่าวะ
สิซ่าอยู่ เพื่อสิอัน ได้แต่ละให้เพราะว่าตอนเช้าผัดเครื่องติดของคัดของอันเด้ ถ้าแม่นเขาเจ้าดูแต่หันมานี่มันก็สิได้หลายให้แล้วแหละปันนี่
ก็อยากพ่อคือว่า
แม่นมันก็สิได้หลายเติบเลยละ
เมื่อวานนี่ก็ไล่เรื่อยๆอยู่เนาะ
โดย มื้อนี้ผัด แต่เช้ามาผัดบ่ทันได้ได้ฮักก็ดูดได้ฮักก็ได้ให้เดียวนี่ได้นี่ เพิ่นดูดมาแต่เช้าอันนี้ ให้นี่ก็เมื่อวานนี่ก็เจ้าว่า น้ำมีอยู่บ่ยักเลยนั่นใด ก็ฮักจะเริ่มอันนี้ โอ้อีร้อยน้อยเอามาแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นก็ เต็มรถเข็น มาได้บ่เด้ ยาวยาวยาวพี่น้องเอ้ย ตัวโน่น้อยตัวโน่ใหญ่ อันนี้นะตัวโน่ดำอันนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> คนสู่ชีวิต เก่งพี่น้องเอ้ย
กาดมากาดมา
เก่งแท้นี่นะ ว่านในเสาลาให้400ว่าสั่นป้าดโทน้องดำเนี่ย เก่งอีหลีเนี่ย เก่งเกินน้อยพี่น้องเอ้ย เก่งเกินวัย น้อยอยู่เฮ็ดหยังก็เป็น ไถนาคาดนาเปลี่ยนลูกบี น้อยพริกขี้หนู เป็นสีน้อยก็น้อยพริกขี้หนู บรรยากาศยามเช้าอึมครึมคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตอนนี้ประมาณ7 โมงนี่แหละพี่น้องเนาะประมาณ7 โมง 7 โมง 7 โมงกว่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ค่ะ ค่ะ
ตามพญาอันยาวอันเขาไว้นะ
ค่ะค่ะพอดีแล้วเอาน้ำใส่ให้นี่แล้วก็ให้นั่นเลย พอแล้วมั้งให้นี่เนาะแล้วเนาะ เดี๋ยวคุณหนาวสิเอาน้ำไปให้นี่ มาเถอะอีลอยหน่อยนู่นมาแล้วพี่น้องเอ้ยพูน เต็มรถพูน มาเถอะ เด้พี่น้องเอ้ยเปลี่ยนน้ำมาให้นี่ละ
คุณน่ะโอ้ยน้ำเย็นจะนอนลาวค่ะน้ำเย็น ไอ้ดำมันหงน่ะ มาท่าแม่
<laughs>
มาท่าไอ้ดำเองได้
เออ ยังดำก็ได้ สู้อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เอาเงาเงาเงาเพิ่นว่าโอ้ยไม่ใหญ่สุดหนาเลยพี่น้องเอ้ยแป๊บเดียว สุดหนาหนึ่งแล้วเพิ่นว่า
บ่มาส่งเลยสิมึงจะบ่มื้อนี้
โดยป้าไม่ใหญ่ เสียบสโลมอยู่หัน
เออ
ติดเบ็ด
บ่ได้ยินน้องสาวหล่าว่าโตเมื่อกับน้องโตเด้อแขกขนมพุ่นละห่อ
เออน้องเนาะมินนี่กับน้องนะบ่ <laughs> แมน
เป็นไร โอ้ยได้เครื่องมือบ่วะ
<laughs> สิได้บ่เครื่องมืออยู่ว่าบ่ สิบ่ได้พากันมาส่งกันบ่เนี่ย
เฮ้ย
พี่น้องเอ้ย
เจ๋นั่นบ่อ่ำดอก
ลุงก็มาบ่ป้า มีไผเบิ่งงัว อ๋อน้องมี่เด้ ว้าโธ่พี่น้องเอ้ย ได้คนมาเพิ่มได้มื้อนี่ทั้งแม่น้องมอส ทั้งน้องโตโน่ใหญ่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิหายไปผู้หนึงก็คือพ่อมินนี่ <laughs> สิเมื่อ เบิ่งยายก่อนพี่น้องเนาะเพิ่นใส่สโลมไว้อยู่หั่น โอ้ยยังดำก็ได้พุ่น
บ่มาแรงมาหับยายบ่
โดยมื้อแลงจากสิได้มาฮับเพิ่นแม่ยายอันป้าเอ้ย ตอนแลงพุ่นละ โดยบ่ทันได้ดำง่ายบ่ปะ
ยังหากระตกกะ
เออ
มันบ่มีผลเล่นน้ำพ้นสิเว้าเมื่อวานนี่กะ
เออ
บ่เลยเมื่อยนำ
เนาะ
ฉีดหญ้าหญ้ากล้า
พระเจ้าคือจูบเอาในห่วยอะนะ
ฮะ
พระเจ้าคือจูบใน
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิฟ้าวเมื่อ ซะก่อนเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปองไปสุขทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ ถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์พี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สำบายดี